กองภูเขาโคตรใหญ่ ใหญ่มาก
แบบนี้ต้องมีตัวช่วย
โอ้ยภูเขาโคตรใหญ่
คิดว่าจะยอมแพ้เหรอ นี่ไงเสร็จโจร
ครับ เฮ้ยเขามาเล่นอะไรกันเนี่ย อะไรอ่ะ โอ้มันเล่นอะไรกันเนี่ย
พี่หนูขอโทษค่ะ
ทำอะไรกัน เฮ้ยทำอะไรกัน
หมวดดีไซน์เฝ้านักโทษดีๆนะเดี๋ยวเราไปตรวจพื้นที่ก่อน โอเค เฝ้าดีนะ ง่วงจังเลย หมวดน้ำมันไปตรวจพื้นที่ถึงไหนเนี่ย ไม่มาสักทีง่วงจะแย่แล้วแอบเงียบหน่อยดีกว่า เฮ้ยตำรวจหลับได้เวลาแหกคุกแล้ว อ้าวเฮ้ยหมวดดีไซน์หลับได้ไงเนี่ยบอกให้เฝ้านักโทษมาหลับได้ไงเนี่ย อ้าวแล้วนักโทษหายไปไหนแล้วฮะ นักโทษหาย เฮ้ย ได้ไง เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าจับตำรวจขังคุกซะเลยไปแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย
จานั่งดีๆนะ
เอ้ยน้ำไหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เยลลี่ดีไซน์เล่นนานแล้วกินแตงโมก่อน
เออกินด้วยกินด้วย
อ่าพี่เอามาให้
อ๋อพี่ใหม่ของไม้อ่ะ
ไม่ก็ไม่ต้องกินหรอกโตแล้วจะกินทำไม
โอ้พี่ใหม่ไม่แบ่งไม้มั้งอ่ะ
ให้น้องบำรุงผิวพรรณบ้างตัวเองอ่ะไม่ต้องกินหรอก
กินหน่อยโอ้ อะไรอ่ะ
ไปกลับไปกินมะม่วงเปรี้ยวที่บ้านนู่น
พี่ใหม่ไม่แบ่งไม้เลย
อยู่เนี่ยแหละ ดูน้องด้วย
โอ้ ลำเอียงอ่ะ
ไม่ได้ลำเอียง
เขาเรียกลำเอียงนะแบบนี้
ไม่ได้ลำเอียง
ตามเอียง
พี่น้ำมนต์พี่อำเหนือหนูขอเล่นด้วยสิ ดีไซน์เล่นไม่ได้หรอก ขนาดพี่ยังจะหัวขมำเลยเนี่ย ดีไซน์เด็กอยู่ไปเล่นบาร์บี้ไป เอาอะไรเนี่ยหนูไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะ เฮ้ยหนูขอเล่นด้วยนะหนูขอเล่นด้วยนะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวล้ม เดี๋ยวแม่ด่า ไม่เล่นละ
เออ สวยอะเลิศปังมากเว้ย เอ๊ะชายตรงนี้ ได้แล้ว ทำไมทำแบบนี้ดูสิของพี่เป็นแบบนี้มาเลยเนี่ยก่อนพี่จะต่อได้มันยากมากเลยนะทำไมน้องมาเดินเจอของพี่แบบนี้อ่ะ แล้วจะต่อยังไงอีกอ่ะ น้องมาดูมารับผิดชอบเลย
แต่ได้แล้ว
เอ้ยทำไมทำแบบนี้ดูของพี่ดิเนี่ย
ไปพี่ พี่เสียงเหมือนใครบ่นเราเลยอ่ะ เออจริง
พี่ทำยังไงอ่ะ
ไปเถอะช่างมัน เล่นต่อเถอะ
เฮ้ยทำไม ชวนทะเลาะแบบนี้วะ ไม่แล้วทำไมต้องชวนทะเลาะไม่เข้าใจ
นี่ใส่เก็บเลย
โอ้ ย อุ้ย อุ้ยขอโทษเจ็บไหมทราย อุ้ยทรายเจ็บไหมอุ้ยขอโทษขอโทษ อุ้ยทรายเจ็บไหมวะเนี่ยเธอชวนเขาทะเลาะเนี่ยเขาทำทรายเจ็บเลย
พี่ของหนูพี่
เขาขอโทษทรายก่อน ขอโทษนะ เออทำไมทำแบบนี้วะ
เอ้าเขาเป็นไรทำไมเขามาขอโทษทรายอ่ะ เป็นไร เดี๋ยวไปใส่เดียวสักหน่อย
ไปไป
โอ้ยเหนื่อยอะเนี่ยอยากเล่นบ้างเนี่ย
เดี๋ยวก่อนขอเล่นก่อน
โอ้เดี๋ยวก่อนนะเร็ว
ไปไป
อยากเล่นบ้างเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อย่าบนอย่าบน
โอ้เดี๋ยวก่อนเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไปเอาหยุดหยุดหยุด
โอ้ย
ไม่เอาพี่เล่นอยู่ไป
เอออย่าทำน้อง
แทนไหมไม่ต้องรอไปเลย
โอ้อะไรอ่ะไม่ให้น้องเล่นด้วยอ่ะ
ไป
อะไรเนี่ย ทำไมพี่ใหม่เป็นคนอย่างนี้ พี่ใหม่ใจร้าย ใช่พี่ใหม่ใจร้าย
มาดิเออ
ไปเล
ป้อมจะแตกแล้วป้อมจะแตกแล้ว
ย โอ้
เอ้ยดันขึ้น
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เออมาดิ
จะสูงแล้วจะ
ไป
มาดิ
สูงแล้ว
จะถึงแล้ว
มาดิเนี่ย
โอ๊ย อะไรเนี่ย
เออต่อดิ
โอ๊ย
ต่อดิ
มันเปียก
เออป้อมจะแตกกันเนี่ยป้อมจะแตกกันเนี่ย เออป้อมจะแตกแล้ว
ลุกไปเลยจะเกาะซ้ายจะเกาะซ้ายไป
ป้อมจะแตกกันเนี่ย ป้อมจะแตกแล้วเนี่ย
ไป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 
เออดิ
ไป
ป้อมจะแตกแล้ว
จะเกาะซ้ายลุกไปเลย
ป้อมจะแตกแล้ว เย้ ได้แล้ว
ไป ไปเลย
โอ้ยเจ็บอะไรเนี่ย
อะไรวะบ้าปะเนี่ย
โอ้เจ็บอะไรวะใครทำอะไรเนี่ย
หนัก
เอาเจ็บนะใครทำอะไรเนี่ย
หนักแล้ว
อะไรวะ
หนัก หนักเลยอย่างเงี้ยไม่ไหว ไม่ไหว
ดีไซเออ ไปหนึ่งสองสามแชะ แชะ แชะ
โอ
โหสวยเล้ย
ยหนีดิหนีหนีหนี โอ้ จะข้ามเนี่ยมันจะถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ก็อีกคนไปไปไปโอ้จะข้ามเนี่ยมัวแต่ถ่ายรูปกันอยู่นั่นแหละ โอ้โหเสียเวลาไหมแสงหมดหมดแล้ว
โหอะไรเนี่ยผู้หญิงก็ต้องถ่ายรูปปะ
อะไรเนี่ยพี่ไหม
โอ้โหไม่มีอารมณ์เดินเล่นแล้วเนี่ย
เสียลมหมดไปถ่ายที่ไปดีไซน์ไป เอาเลยน้ำมันบิดเลยบิดเลยอย่าแรงนะอย่าแรงบิดเลย บิดเลย พี่น้ำเหนือ หนูขอเล่นด้วยสิ
ไม่ได้หรอกดีไซน์พี่กำลังหัดให้น้ำมนต์อยู่
ใช่ใช่ดูเนี่ยพี่เล่นไม่เป็นเนี่ยเกือบล้มละ
อ้าว
แต่พี่เล่นตั้งนานแล้วนะ หนูอยากเล่นบ้าง
รอก่อนรอก่อนไปเล่นตุ๊กตาบนบ้านเราไป
โหไม่เล่นละ
ไอ้น้ำมนต์เล่นต่อน้ำมนต์ไปขับวนมานะเขาจะยืนรอตรงนี้
โอเค
อย่าขับเร็วนะน้ำมนต์
น้ำเหนือก็จะวนไปแล้วนะ น้ำเหนือหลบรถจะโซนแล้ว
เฮ้ยน้ำมนต์เบรกเบรกเบรก
ฮัลโหล
น้ำมนต์เบรก
ฮ่าฮ่าสมหน้ากำตาสนอไม่ให้หนูเล่นดีนัก โอ๊ยร้อนเหนื่อย โอ๊ยน้องอะไรเนี่ยหลบหลบหลบพี่จะนั่ง ร้อนร้อนร้อน เหนื่อยโอ๊ยน้ำก็ไม่มีกิน อ้าวน้องลุก เอ้าอะไรเนี่ย ร้อนพี่จะนั่ง
เฮ้ยน้องอุ๊บโอ้โหมันนั่งอะไรเนี่ยที่ของพี่ไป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 
โหอะไรเนี่ยพี่ เฮ้ยอะไร
เอ้ยเอ้ยอะไรอะไร
เฮ้ ยไปไปไป
เอ้ยเอ้ย
ลุกเลยลุก
เอ้ ยอะไรอะไรเอ้ยมันกระโดดขี่มาเนี่ย